สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้แม่เวียงกับแม็กซี่จะพากันมากิน ข้าวปุ้นหรือขนมจีนหรือขนมเส้นนะคะ แล้วแต่ ทุกภาคจะเรียกนะคะ ส่วนแม่เวียงจะเรียกข้าวปุ้น
โอเค
<laughs> ร้าน
อ้าว อ้าว
ตรงนั้นตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม
อ๋อเป็น อันนี้เป็นผักลวกไหม
ค่ะ
โอเคน่ากินดีนะครับ เย
ผสม้กัน
อันนี้กะทิเนาะแม่เวียง
อันนี้กะทิแต่แม่เวียงจะผสม
อ๋อไม่เป็นผสมนะครับ
อันนี้น้ำปลาร้า
อ๋อปลาร้า นะครับ เออผมก็ไม่เคยกินที่ใส่ปลาร้าเนาะนะครับ
ถ้าปลาร้าก็
เออ
แม่เวียงจะผสมใส่น้ำปลาร้าด้วย
ครับ อันนี้คือข้าวปุ้นขนมจีนทางภาคอีสานนะครับจะเรียกข้าวปุ้นนะฮะ
พริกป่นพริกป่น
พริกป่น
เดี๋ยวปลิวเข้าตา
อ๋อ
อันนี้พริกแกงเอ้ยนี่กระชายหรือเปล่า
พริกส้มหรือเปล่า
พริกส้ม
พริกส้มนะครับ
พริกแกงพริกแกงไม่ใส่
จะออกเปรี้ยวนะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่นะครับ อันนี้ปลาร้าเหมือนกันไหม
ปลาร้า
อ๋อโอเค
แต่อันนี้คือจะเข้มกว่า
มา เดี๋ยวเราก็ใส่บ้างนะครับอ๋อใส่นี่เนาะ
เรื่องกะทินี่คุณจะกินกะทิ
คน ตัวไหนตัวนี้เหรอ
นี่แหละกะทิคน
อ๋อโอเค
น้ำกะทิ
คนคน ก็ตักมา ปึ๊บ ผมก็ดูแม่เวียงนะครับแม่เวียงเขาก็ตักมาประมาณนี้นะครับ แม่เวียงใส่น้ำปลาร้าด้วยนะแต่ผมขอกินแบบนี้ก่อนนะครับ <chuckles> ไม่ค่อยชินนะฮะ เราภาคกลางเราไม่ค่อยชินนะครับ
อันนี้คือชูรสแล้วมั้งเนี่ย
แล้วก็ อืม
นี่อันนี้ชูรส
ครับ
ชูรสชูรส
ช้อนส้อมนะครับ
ใส่ชูรสก่อนนะคะ
แม่เวียงใส่ชูรสด้วยนะครับ เอ นี่ทุกคน
ไม่ใส่พริกใช่ไหมพี่
กินด้วยกัน
ไม่ยังไม่กินดอกไผ่
อ่ะแม่เวียงลองชิมดูก่อนครับเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับ ทางภาคอีสานนี่คือขนมจีนเขาเส้นเล็กเหรอครับหรือไง
มันของเรนูมันจะเส้นเล็ก
อ๋อถ้าเป็นของเรนูจะเส้นจะเล็ก
ใช่
โอเคเพราะผมไม่ค่อยรู้นะครับเออ
อร่อยอร่อยพี่
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อ่ะจัดไปนะครับผมจัดไป
อร่อย
เดี๋ยวแมงกะบี้จะลองชิมแล้วนะจ๊ะผมใช้ส้อมดีกว่า นะครับใช้ส้อม นี่
อร่อยจ้ะ
ครับ
ใส่ผักเลยเอา
แม่เวียงมองกล้องหน่อยเร็วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค แม่เวียงเติมอะไรเมื่อกี้น้ำปลาร้า
เติม น้ำปลาร้า
เอออร่อยครับอร่อยครั้งแรกเลยนะผมก็ไม่เคยเข้ามาก่อน วันนี้
พี่ใส่ผักเยอะๆสิพี่ชอบผักไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ โอ้แต่ว่ารถวันที่เดียวเนาะ
หึ
อือหือ มาเรียงสั่งผักนะครับ
อ้าวเอาไว้ให้พี่
อ๋อ อือหือ โอเคเดี๋ยวผมตักผักมั่งนะครับทุกคน อืม
เอาหมดเลย
อร่อยเนาะ เดี๋ยววันนี้ประมาณช่วง บ่ายๆอ่อนๆเนาะนะครับช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่วัด พระนอนถ้าเขาเรียกกันนะแต่ชื่อจริงๆอ่ะไสยญาติใช่ไหม
พระพุทธไสยาสน์
โอเคพระพุทธไสยญาตินั่นคือชื่อที่เขาเรียกนะครับถ้าเรียกพระนอนคือชาวบ้านเรียกทั่วๆไปนะครับ ทุกคนครับผมก็เพิ่มผักแล้วครับนี่นะครับ โอ้แม่เวียงกินแซ่บนะฮะผมก็กินแซ่บเหมือนกันนะครับ ที่เนี่ยของกินหาง่ายเนาะเพราะว่าอยู่ในตัวเมืองแล้วก็มีของขายเยอะนะครับ อืม
ทางเข้ามอเกษตรมีของกินรอบข้างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่เคยเข้าไป มีของขายรอบๆเลยใช่ไหม
ก็ เมื่อเช้าที่ผมไปโหลดคลิปแม่เวียงเห็นไหมนะร้านเปิดเยอะมาก
อืม
แต่บางร้านก็ปิดวันอาทิตย์นะเขาอาจจะ ขายแค่วันธรรมดาแต่ว่าร้านอื่นเปิด
บางร้านก็ปิดบางร้านก็เปิด
อืม เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้นะครับเราจะเลยแวะไปหาน้องปังปอนนะครับก่อนที่จะกลับเข้าห้องนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำนะครับน้ำไปฝากเนาะนะครับ เดี๋ยวผมซื้อขนมไปด้วย กินใช่ไหมขนมเนี่ย กินเนาะ น้องปอนกินขนมไหมครับ
ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินอ่ะไม่เป็นไร
ขนมปังนั้นยังเหลืออยู่เลยนะที่พี่ซื้อไปเมื่อวาน
ครับผม
เขากินไปชิ้นหนึ่ง
อืม
ถ้าซื้อของเขาชอบมันเขาจะชอบมากเลย อันนั้นแหละ
โอเคนะครับ
เราอาจจะเอานั้นหรือห่อกระดาษเอาก็ได้
จ้า <giggles>
เขาบอกว่าเป็นน้ำอัดลม <laughs>
อืม อืม
จะได้ถูกใจ จะได้ถูกใจ
เดี๋ยววันหลังนะครับพาน้องปังปอนไปอุทยานบัวด้วยกันต้องรอน้องปังปอนว่างสักวันหนึ่งก่อนนะครับทุกท่าน แต่คนขยันนะดีนะเพราะว่า จะได้แบบไม่ต้องอดอยากเพราะว่ามีเงินตลอดนะครับมีเงินหมุนเวียนตลอด ของผมใกล้หมดแล้วเอ๊ะแม่เวียงกินเหมือนกินเยอะแต่ผมทำไมกินช้าทำไมหมดเร็ว
<chuckles>
อืม อาจจะเป็นเพราะผมตักคำใหญ่หรือเปล่านะครับ
ผมมีผักน้อย
ไม่น้อยนะแม่เวียง <chuckles> ผมก็ใส่หมดเลยนะเนี่ยเกลี้ยงเลย
เนี่ยมีแต่ผัก
อืม ครับ อร่อยมากทุกคน เดี๋ยววันหลังมากินใหม่นะครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งจะมาครั้งแรกแล้วก็เมนูเยอะนะ มีขนมจีนมีตำนะฮะ
มีตำดองแดงด้วยนะ
อะไรคือดองแดงครับ <giggles> เอาเหรอเออ
มันเป็นเส้นดองแดง ถ้าภาษาจีนที่เขาเรียกว่าเส้นบล็อกเกีย
โอ้โหภาษาเขาไป
อันนี้ก็เส้นดองแดง
นะไปไม่เป็นเลย ดองแดงนะฮะ อืม
จีนแต้จิ๋วเขาเรียกเส้นในเส้น บล็อกเกีย
บล็อกเกียร์ โอเคเป็นภาษาจีนด้วยทุกคนเนาะ อืม
ที่เขาซื้อให้เด็กอยู่มันจะอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาจะเอาเส้นบล็อกเกียให้เด็กกิน
อ๋อ ครับ
อยู่ส้มตำเขาจะตำเส้นดองแดง ตำซั่วแหละจะใส่ดองแดง
อืม
ไม่ใส่ขนมจีนใส่ดองแดงแทน
ครับ ใส่ดองแดงนะครับ มีหลายเมนูอ่อมก็มี ไข่ทรงเครื่องซุกี้อ๋อมีซุกี้ ที่ร้านดีนะครับจะมีป้ายนะครับจะมีป้ายบอกเลยว่า มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ที่ผมกินกับแม่เวียงนะครับ ก็จานละ30นะครับ ที่ในการเริ่มต้นมันจะมีชุดเล็ก ชุดใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่ปริมาณนะครับ ว่าเราจะกินมากกินน้อยนะครับ
นั่นไง
ฮะ
ดองแดงเนี่ยนะตำดองแดงนั่นน่ะ
ไหนว่า
30 บาทอยู่ใกล้ๆหลังแม่ค้านั่นน่ะ
ต้องแดง ใกล้ๆหลังแม่ค้าเอ้ยมีจริงว่าดำต้องแดง
ตำดองแดง
<laughs> ดองแดงดองแดงนะครับ โอ้โหแม่เวียงนี่สุดยอด นะครับ
<laughs>
รู้จริงอ่ะไอผมก็งงว่าเอ๊ะแม่เวียงพูดเล่นเปล่าวะไอ้ตามดองแดงเนี่ย ที่จริงแล้วมันมีจริงๆนะครับ
กลัวจะไม่เชื่อก็เลยหา
เออมีจริงๆมีดองแดงจริงๆนะครับ
ให้ดู
นะครับ ทุกคนครับบอกเลยวันนี้นะครับ ก็สนุกดีถ้าเกิดมันไม่ร้อนนะมันจะสนุกกว่านี้เนาะ นะครับ ถ้าร้อนเข้าไปเนี่ยก็นะเหงื่อตกเลยนะครับ ชึบ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอ้นี่นะครับข้าวปุ้นนะฮะ ข้าวปุ้นสดเรณูนครต้องบอกเลยว่าเส้นขนมจีนอร่อยมาก นะฮะอร่อยมากเลย อยู่ใกล้ถนนใหญ่นะทุกคนนะก็ เสียงมันอาจจะดังนะครับ ก็มีเครื่องดื่มนะครับมีอะไรด้วยนะครับ โอเค นะครับ ได้มานั่งกินกับแม่เวียงนะครับ เฮ้กินหมดแล้วกินหมดแล้ว ครับ
ค่ะแม่เวียงก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมพวกเรานะคะแม่เวียงน้องปังปอนด์หรือแมงกาบี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ